สวัสดีครับ ผม Seng_wichai นะครับ จากเหตุการณ์การคุกคามความเป็นส่วนตัวของผมที่เกิดขึ้น และกำลังเป็นกระแสอยู่ณขณะนี้ วันนี้ผมจะมาชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด เพราะผมรู้สึกเป็นห่วงความรู้สึกของพี่ๆแฟนคลับทุกๆคน รวมถึงความปลอดภัยและสภาพจิตใจของทุกฝ่ายที่มีความเกี่ยวข้องและได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบุคคลในคลิปวิดีโอดังกล่าวเป็นผมจริงๆครับ โดยทางเราได้มอบหมายให้ทางทนายความดำเนินการทางกฎหมายอย่างถึงที่สุดครับ
ค่ะ ในส่วนของคดีความนะคะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผู้เสียหายได้รับทราบผ่านแฟนคลับ และเพื่อนของผู้เสียหาย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา ทาง Instagram และ ไลน์ ว่าทางผู้กระทำความผิดได้ส่งข้อความมาแจ้ง ว่ามีคลิปที่ผู้เสียหายกำลังพักผ่อนอยู่ในห้องพัก ซึ่งเป็นสถานที่ส่วนตัวค่ะ เพื่อเรียกเงิน โดยหากไม่ได้ติดต่อกลับมานั้น จะทำการเผยแพร่ภาพและคลิปวิดีโอดังกล่าวสู่สาธารณะค่ะคาดว่าได้แอบถ่ายจากตึกร้างฝั่งตรงข้ามคอนโดมิเนียมที่ผู้เสียหายพักอาศัยอยู่ การกระทำดังกล่าวจึงเป็นการกระทำในลักษณะของการรีดเอาทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสามสิบแปด ค่ะ อีกทั้งเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล และเป็นการคุกคามก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเก้าสิบเจ็ด อีกด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา ผู้กระทำความผิดได้โพสต์ภาพดังกล่าวลงใน Twitter รายหนึ่งนะคะ และแท็กชื่อผู้เสียหายอย่างชัดเจน จึงอาจเข้าข่ายความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ และเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลโดยไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมาย พี ดี พี เอ ค่ะ ซึ่งการกระทำที่มีการแชร์ข้อมูลดังกล่าวออกไป ก็อาจจะมีความผิดร่วมด้วยค่ะทางทีมกฎหมายได้รวบรวมพยานหลักฐานตั้งแต่วันแรกที่ได้ทราบเรื่อง และได้เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่นะคะ คือรายงานบันทึกประจำวันที่ได้เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนค่ะ ขณะนี้นะคะอยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนสอบสวนของพนักงานสอบสวนแล้วค่ะ ทางเรานะคะขอเน้นย้ำนะคะ การกระทำดังกล่าวเป็นการคุกคามและเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล และเป็นอาชญากรรมร้ายแรงชนิดหนึ่งเลยนะคะทางเรานะคะจะเร่งนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษให้ถึงที่สุด รวมถึงผู้สนับสนุนการกระทำดังกล่าวด้วยค่ะ
ครับ ผมอยากขอโทษทุกๆคนอีกครั้งนะครับ ที่ทำให้ผิดหวังในตัวผม ส่วนตัวผมที่ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ เพราะผมอยากให้บุคคลที่กระทำความผิดได้รับโทษอย่างสาสมครับ และผมอยากขอความกรุณาทุกคนหยุดแชร์คลิปวิดีโอดังกล่าว เพื่อให้การดำเนินการทางกฎหมายเป็นไปอย่างราบรื่น และเพื่อรักษาสภาพจิตใจของทุกฝ่ายที่มีความเกี่ยวข้องและได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ครับ สุดท้ายนี้ผมหวังว่าเหตุการณ์การคุกคามและการละเมิดความเป็นส่วนตัวจะไม่เกิดขึ้นกับศิลปินคนใด หรือไม่ว่าบุคคลใดๆอีกก็ตาม ผมหวังว่ามันจะเกิดขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย และผมอยากขอโทษทุกคนอีกครั้งจริงๆครับ ขอบคุณทุกคนที่เปิดใจรับฟังกันมาตั้งแต่ต้นนะครับ ขอบคุณครับ